รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปัจจุบัน Groundcover มีอยู่ในเมืองไทยเยอะไหมครับเพียว
ตอนตอนนี้เท่าที่เห็นก็จะจะจะมีประมาณเนี้ยที่เห็นนะครับที่แล้วก็มีมีมีคนที่ไม่ได้มาอีกอะไรเงี้ยก็ประมาณหนึ่งครับ
ครับที่เห็นที่เห็น ครับผม ครับ
ก็เหมือนเริ่มต้นเหมือนเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยครับ
ถ้าพูด อืมเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
Glory Outdoor เนี่ยเกิดจากความชอบ
ครับผม
เราเราเราเป็นคน select ของ
อื
มา
ม
แต่ว่า เขาเรียกว่า core value ของบริษัท Glory Outdoor เนี่ย คือ go one step ahead
วันนี้ Rare Camping ครับเดินทางมาที่ เขาใหญ่นะครับแล้วก็มาที่เนี่ยครับนะครับ Walker Campsite นะครับบรรยากาศแคมป์ สบายๆ on ground แล้วก็ธรรมชาติธรรมชาติอยู่หลังเขาใหญ่ นะฮะแล้วก็ วันนี้พามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจกิจกรรมหนึ่งของกลุ่มเพื่อนๆที่ลงไว้ในเพจในโซเชียลแล้วก็เราเห็นแล้วก็ลองติดตามดูว่ากิจกรรมนี้ น่าสนใจดีวันนี้คร่าวๆเขาจะเป็นการรวมกันแล้วก็ มาพูดคุยกัน meeting กันเล็กๆเล็กๆเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเหล่านี้ของ Groundcover Groundcover เนี่ย เข้ามาเมืองไทยในระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ ก็มีการพูดคุยมี user มีคนใช้อยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็มีการรวมกันครั้งนี้ต้องคุยกับคนนี้เลยครับน้องเพียวสวัสดีครับสวัสดีครับเพียวโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้น้องเพียวเพียวแนะนำหน่อยสบายๆ
ครับผม
<laughs> เพียวเป็นใครอะไรยังไงเอ่ย
<laughs> ก็เป็น user คนที่ใช้ Groundcover เนี่ยแหละครับ
Groundcover นะวันนี้วันนี้มีชื่องานมีชื่อธีมไหมคร่าวๆ
ครับ เป็นคร่าวๆจะเป็นกาวกาแล็กซี่
Ground Galaxy นะฮะใช่
ครับผมเพราะว่ามันเหมือนแบบเต็นท์แนวๆเหมือนแบบ อวกาศดูดาวดูดาวนิดนึงก็เลยอยากให้ธีมมันดูเหมือนแบบว่าเหมือนเราแบบว่าอยู่แบบ
อ่า อืม
อวกาศอะไรนิดนึงครับ
ใช่โอเคงานนี้ไม่มีสปอนเซอร์งานนี้ไม่ได้มีผู้สนับสนุนใดๆทุกคนมาด้วยใจมาด้วยความรักความชอบใน
ครับ
Groundcover
ครับ
นะครับปัจจุบัน Groundcover มีอยู่ในเมืองไทยเยอะไหมครับเพียว
ตอนตอนนี้เท่าที่เห็นก็จะจะจะมีประมาณเนี้ยที่เห็นนะครับที่แล้วก็มีมีมีคนที่ไม่ได้มาอีกอะไรเงี้ยก็ประมาณหนึ่งครับ
ครับที่เห็นที่เห็น ครับผม ครับ
ก็เหมือนเริ่มต้นเหมือนเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยครับ
ถ้าพูด อืมเป็นเป็นจุดเริ่มต้นมากันที่นี่ถือว่าเหมาลานเลย
ครับ เหมาลานครับเหมาลาน
นะอยากอยากให้มันมีภาพแห่งแห่งการ ร่วมกันจริงๆนะครับใช่ใช่
ครับ
Groundcover ถ้าใครยังไม่ได้รู้จักยังรู้จักดีไม่พอก็คร่าวๆก็คือเป็นลักษณะของเต็นท์ที่เป็นลักษณะโดม
ครับ
นะครับโดมแล้วก็
แล้วก็มีทรงอื่นด้วยแต่ว่าแต่ว่าเราเราชอบในทรงโดมก็เลยเอามา
มีทรงอื่นด้วย เอามานะครับแล้วก็
ครับมามาใช้กัน
แล้วก็เวลาหลับเวลานอนก็จะต้องเข้าไป มีมี inner นะหรือมีมีเต็นท์เข้ามาอีกข้างใน
มีมี มีมีมี inner ของเขาแล้วก็บางแต่ว่าส่วนใหญ่จะเขาอ่าอย่างอย่างที่มากันเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้
ครับผม ครับผม
inner เท่าไหร่จะใช้เป็นเตียงเป็น
อืม
cot ไปเลย
อ่าเป็น cot ไปอะไรเงี้ยก็สบายสบายวันนี้พูดถึงการรวมตัวครั้งนี้หน่อย
ครับผม
จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นการเป็นกลุ่มอะไรที่ที่ที่ใหญ่โตนัก แต่ว่าเป็นลักษณะ
ครับ
user คนใช้
คนใช้เริ่มต้นอยากรู้แค่ว่าอ่ามีกี่หลังกันบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมารวมกันเจอกันหน่อยไหมเหมือนซาวดูครับ
ครับผม อืมก็ก็ซาวซาวกันดูทักทายกันหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อนาคตถ้าเกิดมีเพิ่มขึ้นก็มาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบเพิ่งเพิ่งเริ่มก็แบบเออมีกี่หลังมาลองมาดูกันมาเจอกันไหมแค่นี้เองครับ
อืม อืมอืมอืมตอนนี้สมาชิกเป็นไงบ้างครับ
สมาชิกมีเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
มาเรื่อยๆใช่ไหมครับใช่
อยู่ที่หลักร้อยครับ
ครับผมหลักร้อยนะ
มาก็ทยอยทยอยกันมา
ทยอยทยอยกันมาก็ก็เป็นเรื่องแห่งการเริ่มต้นถือเป็นมิติเริ่มต้นก็ถือเป็นแนวหนึ่ง
ครับ ครับผม
บางคนก็อาจจะชอบอย่างอื่นอย่างอื่นไป
ฮะ ครับ
ที่เราเห็นไกลๆด้วยฮะนี่นี่คือส่วนของ Groundcover อีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับอันนั้นก็คือ Groundcover อีกอีกอีกรุ่นหนึ่ง
อีกรุ่นหนึ่งใช่ Groundcover งานครั้งนี้ใช้ว่าอ่าอ่า Ground Galaxy
ครับ
นะข้อดีหรือเสน่ห์ของ Groundcover เวลาเราดูจากข้างบนหรือแบบไกลๆมันก็จะแบบว่ามีความ
อ่า
cool ๆเท่ๆเหมือนอยู่กาแล็กซี่เหมือนเป็น
ก็ ครับดูดูดาวได้ข้างล่าง
ดูดาวนะ
ข้างล่างมองอะไร
ตัวนี้คือ character ก็คือการดูดาวเลย
ดูดาวครับ
ดูดาวเลยนะ ซึ่งแบบนี่นี่คือเสน่ห์หนึ่งที่แบบว่า
อ่า ครับ
น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบต้องต้องติดตามกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันงานครั้งนี้ก็คือเจ็ดมาเนี่ยมาค้างกันที่เนี่ย Walker Campsite วันนี้จะพักค้างแรมแล้วก็บรรยากาศต่างๆ สมาชิกอื่นๆ เดี๋ยวลองคุยลองสอบถามกันดูว่ารักชอบอะไรใน Groundcover ทำไมถึงรวมตัวกันมาทำไมถึงใจง่ายมาด้วยกันได้
ได้ครับ ได้ครับ <laughs> โอเคครับ
<laughs> นะโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ได้ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
Rare Camping วันนี้ครับเรา move มาจากเขาใหญ่แป๊บหนึ่งนะครับ มาแวะที่แห่งนี้นะฮะแล้วก็ตั้งใจเป็นผมว่าน่าจะเป็นพื้นฐานในการต้องเข้าใจเรื่อง Groundcover วันนี้ที่เราเดินทางกันมาที่เขาใหญ่ แล้วก็วันนี้เราย้อนกลับมาที่สมุทรปราการที่สมุทรปราการแล้วก็ย้อนอยู่ที่ลาซานนะครับแถวโซนลาซานแล้วก็อยู่ที่นี่ฮะกอลิเอาดอนะครับแล้วก็นัดไว้กับพี่นายนะครับเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นคนที่คลั่งไคล้ในเรื่องของแคมปิ้งเป็นอย่างดีเป็นอย่างมาก สวัสดีครับพี่นายสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับอันนี้พี่นายนะพี่นายกอลิเอาดอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับผม
กอลินี่ไม่ไม่กี่ปีเองสัก
กอริประมาณถ้าเป็น
กี่ปีครับ
ค้าส่ง
ครับผม
เราอยู่มาปีนี้เข้าปีที่หก
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นค้าปลีกที่เป็นร้าน Glory Outdoor เป็น
ครับพี่อ่าที่เป็น shop เป็น
shop เนี่ยเอ่อประมาณปีเศษๆ
ก็ตอนนี้ปัจจุบันอัปเดตหน่อยกี่สาขาเลย
ตอนนี้ถ้าเป็นสาขาของ Glory Outdoor เราจะมีทั้งหมด สาม ก็จะมีที่ลาซานสาขาแรก
สามครับ อ่าฮะ
สาขาที่สองสยาม Discovery
ครับผม
แล้วก็มีที่เมกะบางนาซึ่งเป็นสาขาล่าสุด
เมกะบางนา ล่าสุดใช่
แต่ว่าสาขาของคาวูก็ที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้า
ครับ อ่าครับผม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 
outdoor ตรงนี้ อาตอนนี้เดือนนี้เลยที่กำลังเปิดก็จะมีพารากอน
อื
แล้วก็ที่ไอคอนสยาม
ม ครับ
แล้วก็ปีนี้จะเปิดอีกอย่างน้อย แปดสาขาครับผมทั่วกรุงเทพปริมณฑล
อื ม พูดถึงกอลิเนี่ย โดย character อะครับพี่นาย เราอยากเสิร์ฟอะไรให้กับชาวแคมป์บ้างพี่
คือ character ต้องเกริ่นก่อน Glory Outdoor เนี่ยเกิดจากความชอบ
ครับผม
เราเราเราเป็นคน select ของ
อื
มา
ม
แต่ว่าเขาเรียกว่า core value ของบริษัท Glory Outdoor เนี่ยคือ go one step ahead
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งของทุกอย่างที่เราเลือกมาอยู่ในร้านไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หรืออุปกรณ์หรือแม้แต่ที่ไม่ใช่อุปกรณ์
ครับ
คือ Glory Outdoor เนี่ยไม่ใช่บริษัท outdoor camping นะ
ครับผมอืม
เป็นบริษัท outdoor ที่มีทั้งจักรยานไฟฟ้า
มันเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์มากเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ
มีเซิร์ฟสเก็ตไลฟ์สไตล์ใช่
camping มี surf มีเก็ตโอ้โหอ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา
เสิร์ฟ
ทำต่อไปในอนาคตที่เสิร์ฟให้ลูกค้าก็คือนอกจากความ professional เราก็คือคิดเผื่อให้คุณอีกหนึ่ง step
อืม
เอาง่ายๆลูกค้าก็คือไม่ต้องคิดเยอะ
ครับผม
เดินเข้ามาปุ๊บซื้อไปไม่มีผิดหวังแน่นอนสินค้าที่อยู่ในร้าน
ครับผม ครับ อืม
อย่างถ้าสมมุติยกตัวอย่างอย่าง
อ่า ดีครับ ดีครับ
อย่าง Kodiak Canvas
อ่าโคเด็กครับผม
เต็นท์ Kodiak Canvas ก็คือเป็นเต็นท์ผ้า
ครับผม
canvas ที่ต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของ ยู เอส เอ
ถูกต้องครับ
เป็นอันดับหนึ่ง Thailand
ครับผมอืม
ตอนนี้ก็กำลังเบียดตลาดที่ญี่ปุ่นอยู่
อืม
<coughs> ใช่ก็คือแล้วในส่วนของ Glory Outdoor เองเราอ่ะเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
Kodiak Canvas ไม่ใช่แต่ในเมืองไทย
ครับผม ครับผม
คือเราดูแลทั้ง Southeast Asia
โอ
มาเลเซียฟิลิปปินส์ของเราหมด
้ ครับ เป็นเป็น official zone เลย เริ่มภายใต้ความชอบไลฟ์สไตล์ที่ที่ตัวเองออกมา
จริงๆ เริ่มต้นไม่ชอบ
อ่าฮะเอาเป็นไงครับ
เพื่อนมาชวนบอกไปซื้อเต็นท์ห้าพันบาท เต็นท์อะไรของมึงวะ แพงชิบเป่งเลย
ห้าพันเลยนะ ตอนนั้นบอกแพง
ใช่ แพงมากรู้สึกแพงมาก
ครับผม
แต่ก็ซื้อเพราะว่าอ่ะไหนๆก็ไป
ไปละเสียเที่ยวเพื่อนชวนไปอะไรเงี้ยครับผม
อ่าใช่เราก็ไปเราก็ซื้อเต็นท์ไปไปนอนที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับผม ครับผม โอ้โหเวลาอุทยาน
ก็คือแบบโอ้โหแค่ไปพัทยายังว่าไกลเลย
<laughs> ครับผม
นี่ชวนไปเขาใหญ่
<laughs>
พอไปถึงปุ๊บเราก็กางเต็นท์โอ้เหนื่อย
ครับผม
อะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายที่แย่กว่านั้นคือสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี
ไม่มี โอเคครับ
หนักเลยทีนี้เรื่องงานเราทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้ อ๋อ
แต่พอผ่านไปคืนหนึ่งปรากฏว่าเอ๊ะพอไม่ได้มีเรื่องงานเราไม่เครียดเว้ย
อ่ะ อยู่กับตัว อยู่กับตัวเองครับผม
อยู่กับตัวฟังเสียงธรรมชาติเอ๊ะ
เริ่มละ เริ่มละ
รู้สึกรู้สึกดีขึ้นมา
เหมือนมีใครป้ายยาชอบทันที
ใช่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเอ้ยเนี่ยมันธรรมชาติบำบัดมันคือแบบนี้นี่เอง
<laughs> ครับผม อื
ก็จุดเริ่มต้นจากตรงนั้นใช่
ม ตรงนั้นเลย แค่แค่คืนเดียวมัน มัน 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 มันเปลี่ยนไปเลย
ใช่ใช่
โอ้โหดีจังครับ ดีจังครับอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นก็เริ่มเสพ
เสพอะไรที่เราชอบแล้ว
ใช่
เลือกหยิบอะไรมาที่เราชอบชอบ
ทำไมไม่มีเต็นท์แบบนี้ให้เราใช้
ทำไมไม่มีเก้าอี้อย่างนี้น้ำล้างอ่าทำไมไม่มีเสื้อผ้าอย่างนี้
ให้เราใช้ใช่
ทำไมไม่มีไฟตะเกียง ทำไมไม่ทุกอย่าง
ใช่
ทำไมต้องเป็นกระติก ทำไมต้องเป็นกระติกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มี
ใช่
มีคำถามทำไมทำไม
มีดีกว่านี้ไหมใช่
ดีไหมกว่านี้ไหม ก็เลยรวมกันมาเป็นที่นี่ คือเลือกไอ้สิ่งที่เราคิดว่าดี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  แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เราชอบ
ใช่
ถือว่าเราเนี่ยก็ถือว่าเป็น Official หลายแบรนด์เหมือนกัน ณ ตอนนี้มีแบรนด์อะไรบ้างครับพี่นายที่ที่อยู่กับตัวอยู่กับ
ตอนนี้ในมือที่ทั้งที่ขายแล้วแล้วก็ยังไม่ขายเนี่ยก็คือเกือบยี่สิบ
ก็เลย โอ้โหครับผม
เกือบยี่สิบแบรนด์แต่ว่าที่ที่ขายอยู่ตอนนี้ที่เห็นเห็นเลยอ่ะ
ครับผม
ก็ในร้านก็จะมีเก้าแบรนด์
ครับผม
แต่อย่างอื่นอย่างเช่นพวกจักรยานไมเคิลบลัสของออสเตรเลียอย่างเงี้ยเราก็จะมีเพจแยก
อืมอืม มันก็จะแยกอีกเป็นเป็น
ใช่
เป็น เป็น section ไป
บางคนไม่รู้ว่าอ๋ออันนี้ของ Glory Outdoor ผมมันนิยามตัวเองว่า
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่ ครับ
วันนี้เราขายสินค้าเนี่ยไม่ใช่ขายสินค้าที่เราอยากจะขาย
ครับ
เราขายสินค้าเนี่ยเพราะว่า
ที่เราอยากจะใช้หรือเปล่า
เราเราชอบใช้เราใช้จริงแล้วสิ่งที่เราให้กับลูกค้าไปผมบอกกับลูกน้องผมเสมอทุกคนในบริษัทว่าเราขายเต็นท์เข้าไปเราไม่ได้ขายแค่เต็นท์เขา
ครับผม อืม ครับ ครับ ครับ
เราขายเนี่ยเรามอบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้กลับมามีความสุขได้กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูง
ครับ โอ้โฮ ครับผม อืม
ได้แบบลืมมือถือไปบ้างอะไรไปบ้าง
อืมเขาได้ไปเขาได้เอาของเราไปใช้อย่างมีความสุขแน่นอนมั่นใจได้
ได้เจอธรรมชาติใช่ ใช่
ถ้าไปจากเรา
ใช่
เพราะเราขายอย่างงั้น เราตั้งใจขายอย่างงั้น
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ ๆ โดยภาพรวมผมว่าคอนเซปต์เข้าใจได้ เข้าใจง่าย แต่เนี่ยต้องเปิดใจ แล้วก็ผมว่าเนี่ยเขาก็ พี่นายก็พยายามบอก ผมว่าไม่ ไม่ยากนะ เป็นเรื่อง make make sense มาก เป็นเรื่อง mindset ที่แบบตั้งกันให้ให้เจอ
ใช่ครับ
ปีนี้อะครับ คิดว่าเทรนด์ของ ของ ของแคมปิ้งบ้านเราน่าจะมาทิศทางไหน ไม่ว่าเรื่องข้าวของหรือการเดินทางท่องเที่ยว คนน่าจะมีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างครับพี่นายครับ
ปีนี้ผมว่าเทรนด์ก็น่าจะยังคล้ายๆเดิมแต่สิ่งที่มามากขึ้นก็คือทรงเต็นท์ที่มันมีหลากหลายมากขึ้น
ครับผม มีหลักการอือฮึๆครับผม
ให้เลือกยี่ห้อมากขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่แม้แต่เฉพาะร้าน Glory Outdoor
ครับผมอืมอืม
ร้านอื่นๆที่เป็น
ๆก็ต้องพยายามหาอะไรใหม่
คนนำเข้า
ๆเข้ามา
ใช่ แล้วก็ เขาเรียกอะไรของที่มันมีคุณภาพสูงมันก็จะมีเข้ามาในไทยมากขึ้น
ครับ งั้นดีไซน์คุณภาพมาแน่ปีนี้ ลูกค้าเป็นไงบ้างครับพี่จากสิ่งที่พี่คิดที่เราเสิร์ฟของเราเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่ของที่นี่เข้าใจ
เข้าเข้าใจ
อิน สนุก
และเข้าใจเรื่องเรื่องการรับประกันสินค้าด้วย
ครับอืม
เพราะว่า เราคงไม่อยากซื้อเต็นท์ราคาเป็นหมื่นแล้วก็
ครับผม
ไม่มีการรับประกัน
ถูกต้อง โอ้ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วรับประกันคำว่ารับประกันใครก็พูดได้
ครับผม
แต่คุณมีสถานที่มีเครื่องมือมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรับประกันจริงๆหรือเปล่า
อืม ถือว่าซื้อของเราเนี่ย ทุกชิ้นทุกอัน ถ้ามีเหตุต้องอยู่ในประกัน เรา service ให้ในประเทศไทยจบ
จบเลยครับ
ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรนี่นี่คือข้อดี
ไม่ต้อง
บางตัวถ้าไปซื้อตัวแทนขายต่างประเทศใช่ไหมก็ต้องตีไปตีมาอะไรเงี้ย แต่ว่านี่ในประเทศเรา service จบ
ใช่ใช่
นี่คือผมว่าข้อดีนะ ซื้อซื้อเต็นท์เป็นหมื่นๆนะเนาะเป็นหลักหมื่น
ก็เราเป็นก็นี่นี่แหละคือคำว่า Official
นี่คือ โอ้ ถูกต้องครับครับ
ใช่
อืม ก็บรรยากาศชั้นสองก็จะมีในส่วนของตกแต่งไว้นะฮะ เป็นตัว
ชั้นสองก็จะเป็น
เสื้อผงเสื้อผ้าครับผม
Snow Peak
Snow Peak อ่ะฮะ
เยอะเลยแล้วก็จะมีเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นกามิชี่คาวู
เยอะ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  ครับผมคาวูคามิชิครับผม
เองก็จะอยู่บนนี้ครับผม
อืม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 
อันนี้เป็นเสื่อของคนไทยนะ
อ๋อเหรอฮะสวย
ก็คือเป็นของยี่ห้อ The Matter ซึ่ง
อ๋อเหรอครับ
เราก็พยายามจะช่วยทำตลาดของคนไทย
ก็ช่วยคนไทยช่ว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 ยเรื่องเรื่องของธุรกิจทางเรื่องเมืองไทยด้วยกิจกรรมส่วนใหญ่เราเจอกอรี่ได้ที่ไหนบ้างครับพี่พี่ไหนแบบจะเจอส่วนใหญ่ก็มีบูธของตัวเองหรือเป็น
ใช่ ใช่
shop มาเจอแน่นอนอยู่แล้วกอรี่แบบ
ช็อป ก็เจอกับเราที่ช็อปใน
ครับผม
ศูนย์การค้าทั่วไป
ศูนย์การค้าที่บอกกันอ่าฮะ
แล้วก็จะมีเมกะบางนาดิสคัฟเวอรี่
ครับผม ครับผม
แล้วก็เราก็จะมีจัดอีเวนท์ทุกปีอยู่แล้วอย่างเช่นเดือนธันวาเราก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ของเรา
ทุกปีอีเวนต์ใหญ่อะครับ อ
ซึ่งจะเป็น
ื ม ขอบคุณลูกค้าขอบคุณเพื่อนๆ
อีเวนต์ ก็จะเป็นใช่แล้วก็จะมีอีเวนต์อีเวนต์อย่างที่ตอนนี้หายมาหลายปีก็จะเป็นอีเวนต์
meeting กัน ครับผม ครับผม
camping เนี่ยแหละ
โอเค
ซึ่งซึ่งปีนี้จัดแน่นอน
อ่า ครับผมอ
จัดแน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นอีเวนต์ใหญ่จริงๆน่าจะเป็นปลายปี
ื ม ครับผมโดยบรรยากาศโดยโอกาสโดยวาระนะมันน่าจะอยู่ปลายๆตรงนั้นครับ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ปีนี้แน่นอนคือของใหม่ๆ
ครับผม
มา
มากันพรึบเลยแล้วก็
เยอะแน่นอนแล้วก็อย่างของที่เป็นแบรนด์ของ Glory Outdoor เอง อย่างเช่นเสื้อตัวนี้
ครับผม อ่ะฮะโอ้โหเท่มากสวยมากสวยมากสวยมาก
เป็นของ Glory Outdoor ใช่ มันจะมีทั้งเสื้อที่เป็นสาย street
ครับผมอ๋อแต่ว่าเป็นไลฟ์สไตล์แนวแนวนี้ประมาณนี้ทางนี้ตามสไตล์ของคนนี้ <laughs>
ก็มีใช่ ใช่ ใช่ แล้วก็จะมี collaborate กับ
ครับผม
แน่นอน Carnival
โอเค
มีเหมือนเดิม partner ของเรา
อ่ามีมีอีกแน่มีปีนี้จับ
แล้วก็อาจจะมี นิดหน่อยกับศิลปินบางท่าน
โอ
อ่าใช่แต่ว่าพูดชื่อมาปุ๊บอ่ะรู้เลย
้ดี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 ครับ รอต้องติดตามปัจจุบันติดตามยังไงได้บ้างครับพี่นายในส่วนของ Gori Outdoor
เรามีทุกช่องทางเลยครับก็มีเว็บไซต์
ช่องทางครับ
glory outdoor dot co dot th
ครับผมครับผม ครับผม
อ่า Facebook Glory Outdoor Instagram Glory Outdoor
อื ม ครับผมครับ
ไอ จี Facebook
ไอ จี Facebook
ก็
ก็ Gori Outdoor Gori Outdoor ง่ายๆเลย
ใช่จริงๆจริงๆเข้าไปซูเปอร์สปอร์ตเมกะบางนาเขาก็โพสต์เรื่องเราด้วยใช่
เขา search อืมก็ติดตามได้ไม่ยากเลยครับ
ครับทางช่องทางนี้
หาช่องทาง <laughs> ขอบพระคุณครับพี่ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีงานไป
<laughs>
meeting อะไรกับกลุ่มอื่นๆบ้างไหมครับพี่ก็มีแล้วแต่วาระแล้วแต่เป็น
จริงๆ ที่กำลังจะถึงนี้ก็จะมี
ครับผม
meeting ของกลุ่มของ Groundcover แต่ไม่ไม่ใช่
ครับผม
Glory Outdoor จัดนะ ก็จะเป็น
อ่าอ่าเข้าใจ
กลุ่มคนใช้เขา
ครับผม
meeting กันเองซึ่งก็จริงๆแบบน่าสนใจมาก
ครับผมอืม น่าสนใจมากโอเคงั้นเดี๋ยวเรื่องราวอย่างเงี้ยผมว่ามันมีต้นเหตุของการ
ใช่
meeting ครั้งนี้ก็คือความเป็น Groundcover
ครับ
ซึ่งถามว่าที่กอลีนี่เป็นต้นเหตุเลยถ้าพูดถึง Groundcover ต้องมาที่นี่
มีที่เดียว
ที่เดียว
ซื้อที่อื่นไม่ได้
<laughs> ไม่รู้จะไปที่ไหน <laughs> มาที่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรื่องราวของ
<laughs>
Groundcover เนี่ยเอาแบบเอาแบบแจ้งแจ้งรู้จริงรู้แจ้งไปเลยนะ Groundcover มันยังไงทำไมต้อง Groundcover มาจากไหนมันทำอะไรได้บ้างมันสนุกยังไงมัน joy มันมีเสน่ห์อะไร character มันมีอะไรบ้าง
เพราะว่ารูปทรงเนี้ยจริง ๆ มันก็เป็นเทรนด์ปีนี้เลยก็ว่าได้ใช่ครับ
เป็นเทรนด์ปีนี้ใช่เป็นเทรนด์ปีนี้
ว่าทรงโดมเนี่ยกำลังมา
Groundcover ก็เป็นเต็นท์ที่แบบมีเอกลักษณ์ของเขา
ครับผมอืม
ครับ แล้วก็มันสามารถแบบปรับการใช้งานได้เนาะ
ใช่ลองเนี่ยนะนะพี่
อ่า สวยๆอยู่ครับ
ดูทีนะดูนะคนเดียวอยู่เลยนะพี่นะ
ใช่ครับ ข้างในก็กว้าง
คนเดียวอยู่เลยกว้างในกว้างใช่
โซโล่ก็ได้อยู่เป็นคู่ก็ได้
ที่ได้นะเบาเบา
เบา
เบาเบามันต้องเหลียวนะพี่มันเท่อะ
เบาแล้วก็ ใช่
มันเท่นะเท่นะนะพี่นะครับ
<laughs> เท่เท่
ผมชอบดีไซน์ของการออกแบบของเต็นท์ครับ
ดีไซน์ดีไซน์ อืม
แต่แต่ แต่ว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ทราบราคาหรือว่ายี่ห้อว่ามันต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นครับ
อ่าครับ อ๋อเราเห็นแค่ดีไซน์เฮ้ยปิ๊งเลยแบบอุ้ยโอเคได้อ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันก็จะมีเต็นท์ที่มันคล้าย ๆ เป็นเหมือนกะลาครอบแบบเนี้ย
ครับผม
ค่อนข้างเยอะ เป็น
แหมพูดของเขาจะนับเป็นกะลาของ <laughs>
ประมาณเนี้ย แต่ว่าพอดีมันมีตาง ทางเลือก
ครับผม
ที่ทำให้เราได้ ได้ ได้อุดหนุน
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า ต้อง ต้องเรียกว่ามันถูกสุด <chuckles>
อ่าพอมาไล่พอมาไล่เรียงจากสิ่งที่เราชอบเฮ้ยพอไปเช็คเฮ้ย
ลงทุน
Groundcover รู้จักชื่อแล้วพอมาดูราคาเฮ้ยมันจับต้องได้อ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
บรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วก็สนามหญ้า
ครับ
กาวแกเล็กซี่นะครับจะหลายคนอาจจะแบบมีคำตอบไม่เหมือนกันในการรักชอบ Groundcover
ครับ
ส่วนของเพียวเป็นยังไงบ้างเราไปรักชอบอะไร Groundcover
คือ
เสน่ห์ของมันที่เราทำให้เราแบบ
เสน่ห์ของมันตอนแรกเลยคือรูปลักษณ์มัน
รูปลักษณ์พี่ว่าใช่
ครับเห็นเห็น พอเห็นปุ๊บแล้วก็คือมันก็ มันก็เต็นท์ เต็นท์เมืองไทยมันยังไม่ค่อยมีแบบ
ไม่มีครับ
อย่างงี้ ซึ่งซึ่งจริง
อืม
ๆ ไอ้อย่างเงี้ย เขาก็เมืองนอกเขาก็มีกันเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
เมืองนอกก็มีอ่าทั่วไปเมืองไทย
แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบมันเพิ่งเข้ามาแล้วมันก็แบบ เฮ้ย เห็นแล้วมันก็แบบ
มันมันเท่นะ
สวยอืม ครับ
พี่พี่ให้ถ้าถ้าความหมายคำนี้พี่เลือกมันเท่มันแบบว่าดูแบบ
ครับ
แบบ คนเล่นของอ่ะคนเล่นเป็นก็จะรู้สึกเฮ้ยมันต้องมันต้องแบบครั้งหนึ่งแบบโอกาสโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ใช่ใช่ฟังก์ชันอื่นนะครับเรื่องของน้ำหนักเรื่องของการติดตั้งเรื่องของการ set up อะไรเงี้ยก็ถือว่า
จริงจริง ๆผมว่ามันไม่ได้ใหญ่เกินไปนะ
ครับผมอืม
คือ คือพอ พอมันอยู่ใน สู่ อยู่ในถุงมันอะ
ครับผม
ตอนที่ผมซื้อครั้งแรกนึกว่ามันจะใหญ่แบบโอ้ใหญ่มันก็มันก็ไม่ได้ใหญ่มากครับมันก็กำลังดี
ครับผมครับครับ ครับผมอืม ครับผม
แล้วไซซ์ ไซซ์มันก็ สองคน สาม คนก็กำลังดี
สบายเลยสบายถ้าสองคนสอง
ครับ
cot แล้วก็วางคงวางของได้
คือจริง ๆ เต็นท์โดมมันจะมีหลายไซซ์ ไซซ์ใหญ่กว่านี้
ครับ
บางทีแบบว่ามันอาจจะใหญ่ไป
ใช่
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไซซ์มันกำลัง กำลังดีแล้วแบบราคามันพอได้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
พอได้นะราคาแบบจับต้องราคาน่าน่าสนุกได้ enjoy ได้แต่ว่าถ้าไซส์ใหญ่ถ้าฟังก์ชันดีขึ้นมันก็จะ
ครับ ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่บางครั้งมันจะมันสูงไซส์ใหญ่สี่เจ็ดห้าใช่ไหมมันจะแบบว่าแบบยืนแบบสบายเลยเพราะเขาประมาณสองเมตร
ใช่ครับ ก็ดูอลังการ ครับครับ
ใช่ไหมครับใช่ใช่ก็ก็มากันทำความเรียนรู้กันทำความรู้จักกัน
ครับ ครับ
มากกว่านะแล้วก็มันเป็นของใหม่อาจจะไม่ได้ใหม่ในต่างประเทศแต่ใหม่ในกลุ่มเราแล้วก็พยายามศึกษาแล้วก็เรียนรู้กัน
ครับ ครับ
นะครับหลายๆคนก็ชอบโดย body ชอบหรือการฟังก์ชันการใช้งาน
ครับ
เบื้องต้นก็เป็นคนของเกาหลีสัญชาติเกาหลี
เป็นเกาหลี
รู้สึกคนออกแบบเป็นผู้หญิงด้วย
อ๋อครับ
ใช่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงแล้วก็ เอ่อเท่าที่ผมรู้มาเป็นผู้หญิงที่บอกว่ารักรักน้องแมว
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนชอบแคมป์
ครับ ครับ
มีมีความรู้ด้านดีไซน์นิดหน่อยได้มีความรู้ด้านดีไซน์เท่าเท่าที่อ่านข้อมูลมาแล้วก็ก็เลยดีไซน์อะไรที่มันง่ายกับตัวเองอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เราก็ไม่ได้แบบต้องต้องทำเป็น
ครับ อืม ไม่
story ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ใช่ใช่มาแคมป์บรรยากาศเพียวนี้ก็ถือว่าเป็นคนแคมป์คนหนึ่งแคมป์บ่อยไหมฮะ
แคมป์ครับ บ่อยนะครับบ่อย
บ่อยนะบ่อย
แต่ว่าคือ อ่า จะแล้วแต่ เพราะว่าผมก็ทำงานประจำ บางทีถ้าเกิด
อืมครับ
ว่างจากงานก็จะมา
ก็ ว่างเว้นภารกิจ
ครับ
คนอื่นไปเที่ยวไหนไม่รู้
ครับ
แต่เรานี่มาเที่ยวแคมป์หมด
คือหลัง ๆ ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างอื่นเลย มาแคมป์อย่างเดียวเพราะ
ใช่มาแคมป์อย่างเงี้ยเลยครับ
เพราะปกติเราจะมีไปเที่ยว ไป resort ไปทะเล ไปโรงแรม
ครับผมใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแบบนั้นเลย ก็คือแคมป์อย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ เหมือนวันนี้กันแล้วเราอะมาแคมป์บ่อยเราเหมือน
ครับ
Rare Camping เราก็ไปงานเทศกาลต่างๆอะไรเงี้ยต้องขอบคุณด้วยเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางที่เห็นข้างหน้านะอาจจะต้องแนะนำกันบ่อยๆหลายๆครั้งก็คือเอ่อโรงกาแฟโคละมุนก็เป็นกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เดินทางมาก็มีกาแฟมาจิบเวลามาแคมป์เวลามางานเทศกาลที่มาร่วมแต่ละครั้งเพราะพี่ไม่ได้เป็นกลุ่มเฉพาะอะไรเราก็จะ อาศัยไปดู <laughs> ไปแลไปแลมุมต่างๆ แคมป์ต่างๆ
ครับ
กลุ่มต่างๆ ก็ฝากโรงกาแฟโกละมุนแล้วครับ และทุกครั้งไปพี่ก็จะมีกระบอกตัวนี้ครับ เป็นกระบอกลาวิด้า ลาวิด้าที่แบบกระบอกแบบว่าทำกาแฟที่เป็นกระบอกอัตโนมัติเลยฮะ
อืม
อันเนี้ยเนี่ยก็เหมือนอย่างเงี้ยอ่ะมาสองคนสมมตินะอ่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแบ่งได้ สองคน
ใช่ใช่ครับแล้วก็
อันนี้ก็เป็นแก้วได้แล้ว
ใช่ครับ และตัวนี้เป็นมอเตอร์
อืม
พี่ก็จะเอาไอ้ตัวนี้แหละฮะไอ้ตัวตัวกาแฟเนี่ยครับ ใส่เข้าไป ในนี้ฮะเราก็ใส่กาแฟเข้าเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ทำการ blend กาแฟแล้วก็จะได้กาแฟสดหาน้ำร้อนมาก็สำเร็จลุล่วงได้นะแล้วก็ข้อดีของเขาคือปรับระยะปรับปรับความหยาบได้ห้าระดับ แล้วแต่เราชอบ
อืม
หยาบละเอียดเวลา drip มาความเข้มข้นมันก็จะต่างเนี่ยเราก็ทิ้งอะ
อ๋อ
นั่งคุย <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องอะไร
อ๋อครับ
แต่ก็แล้วแต่นะครับบางคนก็
อ๋อ
slow slow by รูปแบบพอหมดปุ๊บเขาก็จะหยุด พอหยุดแล้วอันนี้ผมลัดขั้นตอนให้ดูนะเราก็จะได้ผงกาแฟอย่างนี้เนี่ย
อืมครับ
แล้วก็ใส่อย่างนี้ปุ๊บ สองคนแบ่งกันดื่มลองเข้าไปดูในเพจ Campster ได้นะครับ รายละเอียดตรงนี้ก็แนะนำกันแนะนำกันนะ
ครับ
วันนี้เราได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับเอ่อ Groundcover ในส่วนหนึ่ง แล้วก็รู้จักสำหรับในส่วนของ เอ่อผู้นำเข้าเมืองไทยส่วนหนึ่ง แล้วก็คนที่มีความตั้งใจดี เริ่มต้นจากการใช้ Round Corner เนี่ย
Round Corner ครับ
ใช่เพียวให้อยากให้มันเห็นอะไรกับกับงานของแบรนด์นี้ฮะ
คือ Round Corner เนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวกับเหล็กล้วนๆ
ครับผม
ครับเป็นเหล็กล้วนๆ เพราะว่าผมผมจะทำออกแบบมาเกี่ยวกับ
อืม
เกี่ยวกับเหล็กเลยครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์แคมปิ้ง
ครับผม ครับผม
ครับ
ก็เป็นเหล็กไอ้ฟังก์ชันตัวเนี้ยมันก็จะเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องจากจากส่วนอื่นๆได้ไปไป match กับเอ่อแบรนด์อื่นๆได้ก็เป็นลักษณะเป็นเป็นกลุ่มงาน
ได้ครับ
craft
เป็นเป็นกลุ่ม
ตัวตัว Round Corner
เป็นกลุ่มงาน craft เป็นเป็นไทยเป็นงานงานแคมปิ้ง
การการใช้เป็นไทยงานไทย
แคมงานแคมปิ้งของไทย
งานแบรนด์ไทยครับผมอืม
แบรนด์ไทยครับ ก็มีเพื่อนๆที่ ที่ ที่ทำแบรนด์อื่นๆอยู่ แต่ตอนนี้ตอนนี้ออกแบบมาให้เพื่อ
เบาเบา
เพื่อเบาแล้วก็กระทัด Round Corner
ได้สนใจไปดูได้ใน Round Corner เข้าไปดูในเพจครับและอีกส่วนหนึ่งที่เดินทางมากับเราก็คือเป็นส่วนของคราฟมี
Round Corner ครับ ครับ อ๋อครับ มีครับมีครับ
คราฟมีโดยงาน character เป็นเป็นไงครับ
อ่า character เขาเป็นเชือก
เชือก
เชือก
เชือกไว้แบบเป็นเป็นอะไรนะเป็น
เป็นแมคคาเม่เชือกแบบว่าตกแต่ง
อืม ครับผม
ตกแต่งแคมป์ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะเป็น
เป็น
อ่า เอาไว้ครอบ
งานอะคริลิก
อะคริลิก เป็นอะคริลิกเอาไว้ครอบตกแต่งไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะคริลิกเป็นตกแต่งพวกไฟฉายพวกไฟ
ครับ
ไฟไฟนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าติดตามกันต่อครับว่าเรื่องราวของสิ่งเหล่านี้ มันจะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ลึกๆลงไปหัวจิตหัวใจคนชอบ Groundcover จะเป็นไงนะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับ
ครับ ได้ครับ
Climb Outdoor ด้วยนะครับที่ร่วมเดินทางมากับเราวันนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำหรับอุปกรณ์ที่นั่งวันนี้สนใจก็เข้าไปดูในเพจของ Companion ได้วันนี้ก็จะมีเต็นท์มีมีเก้าอี้มีอะไรเยอะแยะมากมายก็ ก็ลองลองลองช็อปลองอะไรก็ได้นะครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆของเพียวที่พูดมาวันนี้นะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวสัปดาห์หน้าติดตามกันต่อว่า เรื่องราวของ Groundcover จะเป็นไงอ่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับแล้วก็กางแคมป์ท่องเที่ยวธรรมชาติให้มีความสุขนะเหมือนเรา
ครับ อะฮะ ครับผม
<laughs> โอเคเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ครับ